วิวัฒนาการของมนุษย์เริ่มต้นจากเซลล์ต้นกำเนิด นำมาซึ่งการเจริญเติบโตของร่างกาย ประกอบด้วยเซลล์ต่างๆเป็นล้านๆเซลล์ที่ทำหน้าที่แตกต่างกัน ครั้งแรกของวงการผลิตภัณฑ์อาหารเสริมบำรุงสุขภาพ ด้วยคุณค่าจากสารสกัดที่ผ่านการวิจัยและคิดค้น ซึ่งมีมาตรฐานการรับรองการผลิตโดยผู้เชี่ยวชาญจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณค่าของสารสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พบกับ เอส ซี ทู Stem Cell จากไฟโตเซลเทค ด้วยนวัตกรรมใหม่เพื่อต้านความชรา อุดมไปด้วยพืชที่มีคุณค่าแก่ร่างกายของคนเรา ประกอบด้วย สารสกัดจากแอปเปิลแพคติน สารสกัดจากเมล็ดองุ่น สารสกัดจากอะเซโรลาเชอรี่ สารสกัดจากบลูเบอรี่ และสารสกัดจากเกากี้ เมื่อส่วนผสมต่างๆผสมกลมกลืนกลั่นกรองให้เป็นสารสกัดที่ดีที่สุด จึงเข้าไปปรับสภาพภูมิคุ้มกันในร่างกายให้เป็นปกติเพื่อต้านความชราที่จะเกิดขึ้น ด้วยประสิทธิภาพอันทรงคุณค่าดังนี้ ต้านความเสื่อมได้ถึงระดับ ดี เอ็น เอ ที่จะช่วยให้หน้าตาและผิวพรรณดูสดใสอ่อนวัยขึ้นช่วยลดการอักเสบและเจ็บปวดจากข้อต่อกล้ามเนื้อ ช่วยควบคุมกรดในกระเพาะอาหาร ช่วยเสริมสร้างระบบการไหลเวียนของหลอดเลือดให้เป็นปกติ ช่วยขับสารพิษที่ตกค้างในร่างกาย ช่วยชะลอปัญหาระบบสายตา และทั้งหมดนี้คือประสิทธิภาพของ เอส ซี ทู Stem Cell เพื่อเนรมิตความงามเหนือกาลเวลา พร้อมรับกับทุกปัญหาแห่งความร่วงโรย เหนือสิ่งอื่นใด ค้นพบคำตอบได้ที่ร้อยเท่าพันทวี กับ เอส ซี ทู Stem Cell นวัตกรรมแห่งความงาม